สวัสดีครับ กลับมาพบกับ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้คำว่า โอ้โห หลายคนเสียดายอีกแล้วนะครับกำลังฟอร์มดีๆ กลับมาจากทีมชาติ เปิดเกมแรกมาแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ สิ่งน่าสนใจครับในเกมนี้ในมุมมองของต้อง พัทนีย์ละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ เราเปิดกว้างกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนอยู่แล้วนะครับไปติดตามกันครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้เป็นเกมที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยรอดูนะครับรอที่จะเห็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเฮ้ยมันกำลังเข้าทรงเข้าหลักเข้าฟอร์มแล้วน่าจะออกมาได้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมแอบเอ๊ะนะใช้คำว่าแอบเอ๊ะตั้งแต่ line up 11 ตัวจริงตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเท่าที่เราเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเอ้ยบรูโน่หลังๆเนี่ยเขาขยับลงมาเล่นตรง แดนกลางเป็นคู่กลางตัวล่างเนี่ยทำได้ดีมาตลอดมีจังหวะจ่ายสวยๆสอดขึ้นไปยิงได้นะครับเมื่อคืนเนี่ยกลายเป็นว่าทางด้านของ ruben amorim เนี่ยไปใช้ line up ที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะแผงกลางเนี่ยเขาเน้นที่จะใช้กองกลางตัวรับถึง2คนนะฮะไปไล่ก่อนนะฮะว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาส่งอะไรลงมาบ้างนะครับก็ในระบบ 3-4-2-1 แน่นอนครับสับประตูก็เป็นโอนาน่านะครับแนวรับเนี่ยผมถือว่าโอเคสำหรับผมนะ3ตัวก็คือเลนี่โยโรมาไทเดลิกแล้วก็นุแซมาสราวีแต่ว่าจริงๆอย่างมาสราวีผมตำแหน่งตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เป็นทางด้านของฟากฝั่งไอเดนแฮฟเว่นแต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็ ถือว่าดีที่สุดนะครับในแผงหลังส่งแดนกลางที่บอกไปเขาเลือกที่จะส่งมอเดอูกาเต้นะครับมายืนคู่กับทางด้านของคาซิมิโร่เลยนะครับก็ถือว่าผมว่าอาจจะเป็นเกมที่เจอกับฟอเรสต์เป็นเกมเยือนที่มันยากด้วยแหละก็เลยส่งกองกลางคู่กันนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับก็เป็นเดโกดาโลยืนแบ็กขวาช่วงหลังฟอร์มดีนะผมใช้คำว่าดาโลฟอร์มดีแบ็กซ้ายได้แพทริกดอกูครับกลับมายืนนะครับพอตัวบนเนี่ยมีการเปลี่ยนฮอยลุนก็ไปนั่งสำรองนะครับหน้าบนเนี่ยก็เป็นด้านโจโฉ Zirkzee แล้วก็ตัวรุกด้านข้างก็จะเป็นในด้านของอาเดฮันโดกานาโชกับบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับผมมองว่าจริงๆตรงกลางเนี่ยมันควรจะเป็น ทางด้านบรูโน่ที่ถอยไปไหมนะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็น line up เอ๊ะแรกแล้วกันที่ผมเจอมาแล้วผมเอ้ย มันควรจะไปมากกว่านี้ไหมสำหรับแมนยูไนเต็ดอะไรเงี้ยหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวบนไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมันออกมาแบบนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะครับรูปเกมภาพรวมเนี่ยตั้งแต่ออกสตาร์ทเกมเนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นฝ่ายที่ครองบอลนะครับพยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งฟอเรสต์เองเนี่ยนูโน่เอสโซซานโตผมว่าเขาวางหมากด้วยการที่จะพร้อมสวนกลับอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนครับตัวที่เราเรียกว่าตัวแสบในช่วงหลังของฟอเรสต์ไม่ว่าจะเจอใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเจอแมนยูเจอทีมใหญ่อะไรก็ตามคือแอนโทนีอิลันกาแล้วแมนยูเองก็ไปเลือกที่จะประมาทนะครับในการที่ เรียกว่าเจออีลันกาเพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงแรกแมนยูไนเต็ดเดินหน้าบุกเข้าใส่อัดเข้าไปนะครับพร้อมที่จะลุยเลยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่ถึง 5 นาทีครับก็กลายเป็นทางด้านของแอนนี่แลนกานะครับมีโอกาสสวนกลับจากเกมบุกแมนยูนั่นแหละก็บุกอยู่ด้านบนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยบุกไปบุกมาไปเจอสวนแล้วเยแทงปึ้งนะครับทางด้านของแอนนี่แลนกาเลี้ยงเข้าไปแล้วก็เรียกว่าแนวรับของแมนยูไนเต็ดตอนนั้นเนี่ยดอกูเองก็ไม่กล้าเสียบไม่กล้าเข้านะครับ แล้วก็ต้องชมด้วยครับอีลันกายิงลูกนั้นเข้าไปก็ทำให้เสียประตูเร็วตั้งแต่ 5 นาทีแรกนะครับแต่เสียประตูเร็วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดเองจะไปเสียขวัญอะไรเพราะว่าในภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูจริงๆอ่ะพวกเขาเองค่อนข้างจะเข้ากดดันทางด้านของฟอเรสต์ได้ต่อเนื่องมีโอกาสมงจากเดียโก้ดาโลมีโอกาสยิงจากบรูโน่มีโอกาสยิงจากการนาโชครึ่งแรกนะเอาครึ่งแรกก่อนผมว่าโอ้โหแมนยูไนเต็ดโหมหนักมากนะครับครึ่งแรกเนี่ยใช้ว่าแมนยูไนเต็ดครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสนะครับยิงถึง10ครั้งอ่ะ ใช้ว่ายิงถึง10ครั้งแล้วครองบอลถึง 70% น่ะแล้ว เข้ากรอบแค่3ครั้งเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะ คือสิ่งที่มันเห็นก็คือในเรื่องของดีก็คือเรื่องของการทำเกมรุกมีการขยับขึ้นไปได้เล่น เรียกว่า Open Play ต่างๆเรื่อยๆแต่ว่า มันคือปัญหาเดิมของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นี่แหละครับคือการจบสกอร์ที่ มันไม่ได้เรื่องได้ราวมันทิ้งขว้างกันไปเยอะนะครับกองหน้าไม่ได้มีประสิทธิภาพที่จะเข้าไปชนพื้นที่สุดท้ายเข้าไปที่ final third แล้วมันมีสกอร์นะครับนั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครึ่งแรกส่วนภาพรวมอื่นๆเนี่ย ผมมองว่าจังหวะเสียประตูผมใช้คำว่ามันเป็นจังหวะที่แบบโดนสวนนะดังนั้นมันก็มีความผิดพลาดได้เป็นปกตินะครับแต่ว่า มันควรจะจัดการได้ดีกว่านี้นะครับก็ครึ่งแรกบอกเอารวมๆประมาณนี้แหละคือจริงๆมันดีกว่าจริงๆนะครับเข้าสู่ครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนเร็วอ่ะอันนี้เริ่มเปลี่ยนมาใช้และเริ่มเพิ่งจะนึกได้ว่าเฮ้ยควรจะกลับไปใช้แผนเดิมก็คือการที่เอาบรูโน่เนี่ยถอยลงมาเล่นตัวล่างนะครับเล่นร่วมกับทางด้านของคาเซมิโร่นะครับก็ เห็นตรงนะครับก็คืออ่ะเอาอูกาเต้ออกไปก่อนนะครับเกมรับมันอาจจะต้องถอดออกแล้วเอาคนหนึ่งเลือกซื้อใจเอาคาเซมิโร่อยู่นะครับและอาราสมุไฮลุนไปยืนปักหน้า นะครับ ก็ มันเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะครับคือมีตัวพักแดนบนที่มากขึ้นโจโช Zirkzee ถอยลงมาเล่นในตัวต่ำที่พวกเขาถนัดก็คือตัวเขาถนัดก็คือการลงมาล้วงเก็บบอลจ่ายต่อให้เพื่อนซ้ายขวานะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ถึงกับดีมากนักนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนคาเซมิโร่ก็เริ่มหมดแรงไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าเรื่องการเปลี่ยนตัวถ้ามองเรื่องความสดอะจริงๆผมว่าน่าจะเปลี่ยนเอาคาเซมิโร่ออกนะครับแล้วเอาอูกาเต้อยู่แต่ว่าด้วยความที่เขาเปลี่ยนแท็กติกเร็วไปแล้วสำหรับ ruben amorim นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคริสเตียนอีริกเซนลงมาแทนดังนั้นณตอนนั้นนะครับก็เปลี่ยนมานาที 60เนี่ยคาเซมิโร่ออกเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับณตอนนั้นไม่มีกลางรับแล้วนะดังนั้นเนี่ยถือว่ากลางคู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวดันแบบดันเกมรุกชัดเจนนะครับก็ครองเกมบุกได้ต่อเนื่องเลยครับแมนยูไนเต็ดถ้าเราดูก็คือมีโอกาสที่จะจบสกอร์มากมายนะครับส่วนทางด้านของฟอเรสต์เองมีโอกาสได้ ทำเกมมาบ้างนะครับแต่ว่าโอนาน่าเองเกมนี้เนี่ยถือว่าเซฟประตูได้ดีเลยนะครับจนแล้วจนรอดเนี่ย ก็ต้องมีการแก้เกมไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโจเซอร์ Zirkzee เริ่มหมดลงหมดแรงแมนยูไนเต็ดก็เลือกส่งเมสันเมาท์ลงมาดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามิดฟิลด์แมนยูเนี่ยไม่มีตัวรับดังนั้นมันต้องเป็นการ press ซึ่งจริงๆเกมนี้แมนยูไนเต็ดก็ press ได้ดีนะครับ press ในการกดดันในเรื่องฟอเรส ได้ต่อเนื่องแต่ติดที่ว่าฟอเรสครับเขาสามารถแกะได้ตลอดเอเลียตแอนเดอร์สันไรอันเยสแม้ว่าจะมีพลาดบ้างนะครับแต่ว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับสุดท้ายแมนยูไนเต็ดครับ เลือกส่งแบบ ใช้คำว่าแก้เกมแก้ลำแบบสุดๆแล้วนะครับเอาลินิโยโลออกนะครับและส่งเฮนรี่แม็กควายมาไม่ได้ไปยืนหลังนะครับเอาไปยืนหน้าเป้าเพื่อค้ำและจะเล่นลูกโด่ง ก็ถือว่ามีโอกาสนะแม็กควายมีโอกาสได้จบได้ยิงเหมือนกันกดดันกองหลังของ Forest ได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าผมว่ามันอาจจะช้าไปกับแท็กติกนี้มันส่งมานาที 88 แล้วนะครับช่วงท้ายเกมที่บอกไปช่วงทดเวลานาทีสัก 95 16 อ่ะมีโอกาสยิงจ่อๆด้วยจะเข้าอยู่แล้วแต่มูรินโญ่ไปเซฟจากเส้นนะครับก็ทำให้แมนยูไนเต็ด ไม่สามารถเอาประตูคืนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหก็ ใช้คำว่า ไม่มีแต้มกลับบ้านแบบน่าเสียดายเล็กน้อยแล้วกันคือจริงๆอ่ะภาพรวมอ่ะมันไม่ได้เล่นดีเหมือนก่อนหน้านี้แต่จริงๆเกมนี้สามารถกดทางด้านของ Forest ได้อยู่เยอะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมาแยกในเรื่องของสิ่งดีสิ่งไม่ดีที่ผมมองเห็นแล้วกันในเกมนี้ผมบอกไปแล้วนะครับสิ่งที่ดีคือผมมองว่ามันเป็นเกมรุกที่แมนยูไนเต็ดสามารถทำแต้มทำจังหวะสกอร์ที่ลุ้นเนี่ยต่อเนื่องนะครับแต่ว่าแนวรับยังคงมีข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ผมยังมองว่าการที่ไปใช้นัสเซมาซาวีไปเล่นเซนเตอร์เนี่ยผมว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับภาพรวมดังนั้นเนี่ยผมว่าแมตช์ต่อๆไปเนี่ยเกมต่อไปเจอซิตี้เกมต่อไปเจอลียงเนี่ยผมว่าถ้าเซนเตอร์กลับมาแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ใช้ เซนเตอร์ฮาฟจริงๆนะครับในการลงสนามนะครับเพราะว่าอย่างในตัวสำรองที่เรามีเนี่ยในเกมเมื่อคืนเนี่ย วิกตอร์เลนเดเลิฟก็มีแฮร์รี่แม็กควายก็มีนะครับดังนั้นผมว่ามองว่ามันควรจะใช้ เซนเตอร์จริงๆนะครับแล้วมาสวีเนี่ยเอาไปยืนวิงแบ็กคุณจะให้ยืนซ้ายยืนขวาสลับกับดาโลอะไรก็ได้ นะครับเป็นข้อสังเกตที่ผมคิดนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยผมมองว่าบรูโน่ต้องยืนปักหลักเป็นหนึ่งคนนะตอนนี้ไม่ควรจะเปลี่ยนนะด้วยสไตล์การเล่นณปัจจุบันนะครับผมว่าบรูโน่มันมีผลกับเกมในการแทงบอลแนวลึกโดยการยืนตัวล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมมาเลือกเลยจะใช้อูกาเต้หรือว่าทางด้านของคาซิมิโร่เนี่ยที่ เป็นตัว คอยยืนคู่กับเขานะครับส่วนทางด้านของตัวรุกอะผมว่ากานาโชยืนหนึ่งไว้ก่อนตัวหนึ่งเพราะว่ากานาโชเนี่ยเป็นตัวทำลายจังหวะ เป็นตัวทำลายเกมรับฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับการเลี้ยงจี้หาเปิดพื้นที่ให้เพื่อน ติดตรงที่ว่าจังหวะสุดท้ายมันไม่ดีพอนะครับอันนี้คือปัญหาที่เราพูดมาตลอดฤดูกาลอยู่แล้ว ซึ่งกานาโชต้องไปแก้นะครับส่วนโจโจ Zirkzee ผมว่าก็คงจะเล่นตรงนี้สลับกับกานาโชได้นะครับแล้วก็ฮอยลุนเนี่ยถ้าจะให้เล่น ผมว่าก็ ให้ปักหลักไปเลยแล้วไม่ต้องไปกดดันเรื่องสกอร์ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยแม้ไม่มีสกอร์นะต่อส่วนตัวไม่ชอบเลยนะ กับการที่ยืนฮอยลุนการวิ่งลายแต่มันมีในเรื่องของการตันกองหลังพอจะเปิดพื้นที่ได้บ้างนะครับก็อาจจะดีกว่าโจเชอร์ Zirkzee ที่มันอรชรอ่อนแอนไปนิดนึงนะครับผมว่าฮอยลุนก็น่าจะดีกว่าสำหรับผมนะครับอันนี้ในมุมของผมแล้วกันนะครับ ก็ ส่วนเมื่อคืนถ้าจะให้ชมจริงๆผมว่าวิงแบ็กอะผมว่าดาโลเล่นดีจังหวะเปิดบอลเริ่มใช้คำว่าก่อนหน้านี้โดนด่าบ่อยก็ออกจังหวะบอลได้ดีขึ้นนะครับมีจังหวะดึงเกมให้บอลได้ดีแพทริกดอกูก็ดีครับแต่ว่า อาจจะยังข้างๆคูๆอาจจะแบบไม่ได้จังหวะจากโคนเป๊ะสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวคอยดูกันในเกมต่อๆไปแล้วกันนะครับก็ภาพรวมใช้คำว่าดีไม่พอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พ่ายแพ้ไปในเกมนี้จริงๆนะครับส่วนคะแนนเนี่ยถ้าให้ผมให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ11 ตัวแรกเนี่ยผมไล่เลยตั้งแต่อังเดโอนาน่าผมว่าอัลโดน่ามีจังหวะเซฟสำคัญค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเอาไป6คะแนนเนี่ยก็พอได้นะครับส่วนแนวรับเนี่ยผมมองว่า3เซนเตอร์คนที่ดีที่สุดเลยนะเลนี่โยโรครับมีจังหวะเสียบสกัดสำคัญนะครับจังหวะที่เสียบอีลันก้ากำลังจะหลุดแล้วช็อตนั้นเนี่ยถือว่าประทับใจภาพรวมออกบอลดีให้บอลยาวได้สั้นยาวได้หมดนะครับเลนี่โยโรเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าแววเด็กคนนี้เนี่ย จะเป็นอนาคตแนวรับของแมนยูนะครับส่วนมาไทเดลิกเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในจังหวะที่ เสียประตูก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าภาพรวมผมว่าเดลิกเองเนี่ยมีการเติมเกมรุกทำได้ดีนะครับก็ใช้ได้นะครับให้สัก6คะแนนส่วนนุสเซมาราวีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าด้วยการที่ไปยืนฝั่งนั้นไปเจออีลันกาเผาเครื่องด้วยนะ ใช้ว่าเผาเครื่องเลยอาจจะ อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนหรือเปล่านะครับเรี่ยวแรงอาจจะหดแต่ว่าภาพรวมก็ยังไม่ดีพอนะครับก็ให้ไปสัก5ส่วนดาโลผมชอบได้ไป6แล้วกันนะครับเติมเกมรุกได้ดีเปิดบอลใช้ได้นะครับมีโอกาสช่วยทีมได้เยอะมีโอกาสมงชนคานอีกนะครับส่วนในด้านคู่กลางเนี่ยโอ้โหอูกาเต้กับคาเซมิโร่ผมว่าเป็นวันที่2คนฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฟอร์มไม่ได้เลยนะครับน่าจะได้สัก5นะครับ ส่วนในด้านของบรูโน่เองก็ยังถือว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญของเกมมีโอกาสได้มงได้ยิงครึ่งแรกมีโอกาสได้มง1ทียิง1ทีแต่ว่าไม่ผ่านแมตช์เซลดีจริงๆนะครับดังนั้นผมว่าเอาไป6แต่ว่าไม่มีประตูนะครับดอกูอย่างที่บอกไปดีนะครับแต่ว่ามันดีไม่พอครับเรื่องการเร่งแต่ว่าจังหวะที่เสียประตูก็ถือว่าผิดพลาดกับอีลันกานะครับดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าแต้มไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนการนาโชเนี่ย ผมให้ไปสัก5แล้วกันผมว่าคือการโดนเดี่ยวๆมันดีมากนะแต่ว่าจบสกอร์มันยังจบไม่ได้สักทีเนี่ยมันรู้เป็นปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ ส่วนโจโจ Zirkzee เนี่ยโอ้โหพยายามจะ drop นะครับลงมาเล่นในเกมที่ลงมาเชื่อมบอลเหมือนจะได้นะแต่สุดท้ายก็ไม่ดีพอนะครับดังนั้นเกมนี้ไม่ดีเลยนะครับส่วนอีเซนกับฮอยลุนครับผมว่าเอาไปคนละ5เหมือนกันมันไม่ได้มีผลกับเกมนะครับดังนั้นเนี่ย เกมนี้ภาพรวมเนี่ยมันเหมือนจะดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรแสดงออกมาให้เห็นว่าแมนยูไนเต็ดดีพอที่จะได้แต้มคืนมาจากทางด้านของซิตี้กราวเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าแมนยูไม่ดีจริงๆกับเกมนี้แล้วก็แพ้ไปแบบตามคาดนะครับด้วยอันดับด้วยวิธีการเล่นชัดเจนนะครับดังนั้นก็ต้องไปลุ้นในเกมต่อไปนะครับเกมที่จะเล่นกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมมีโอกาสจะได้ไปดูฟุตบอลกับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรอันกิกส์ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาในการเจอไรอันกิกส์ด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดครับที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในมุมมองของต้อง พัทนีย์กับแฟนแมนยูครับสามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางนะครับจะเป็น Facebook YouTube TikTok อะไรก็ตามติดตามกันได้นะครับก็จะมาเจอกันเรื่อยๆหลังเกมก่อนเกมหรือว่าความพร้อมหรือข่าวที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางช่องต้อง พัทนีย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ